สวัสดีครับพี่น้องครับ พ้อกับช่องพ่อใหญ่กิkonpataiban เสียงอยากแหบไปหน่อยครับ <laughs> หวัดลงหวัดเล่นงานกินยา เลยมื้อนี้สิแข็งแรงจักหน่อยนะครับ ฟื้นๆ นะ จักหน่อยสิเข้าไปหาหน่อไม้ บ่แม่นหาไปตัดหน่อไม้ในกอ เป็นหน่อไม้ที่ปลูกไว้นะครับ เดี๋ยวสิไปตัดเอาไปเฮ็ดหน่อไม้ส้ม เอาไว้กินยามแล้งนะครับ ยามนี้หน่อไม้มันหลาย เฮาบ่กิน เพราะว่าเฮาบ่อยากเนาะ มันออกหลาย กะเลยสิไปกินยามแล้ง เฮ็ดหน่อไม้ส้มไปกินครับพี่น้อง ไปกันเลย ไปครับ พวกทางพุ้น พวกทางพุ้นจะเป็นหน่อไม้สร้างไพรครับ ผมอาจจะปลูกไว้เป็นแนวคันฮั้วเลยครับ ประมาณ 20 30 20 30 กอนะครับ แถวแม่นเบิดนะครับ เป็นหน่อไม้สร้างไพรนะครับ ช่วงนี้หน่อไม้สร้างไพรก็บ่ทันได้ออกพี่น้องนะครับ ก็บ่ทันได้ออก เพราะว่าดินยังบ่ทันได้ซุ่ม บ่ได้เน่าปานใดนะครับ จะมีกะหน่อไม้นี่เป็นหน่อไม้ไผ่กินซุงนะครับ เอามาปลูกไว้หลายปีแล้วนะครับ ต้องตัดประจำครับพี่น้องนะครับ ถ้าบ่ตัด เพิ่นก็สิแตกกอใหญ่ บ่ให้กอเพิ่นใหญ่ครับ ก็เลยสิตัดเอาครับพี่น้อง เดี๋ยวจัดไปเลย เฮ็ดหน่อไม้ส้มพี่น้อง นี่ครับ บู๊ย บักใหญ่เลย โอ้ย ใหญ่พี่น้อง ปาด ใหญ่คัก เฮ็ดหน่อไม้ส้ม ยังฝั่งนั้นอีกครับ ยังฝั่งนั้นอีก ตามไป ใหญ่คือกันครับ ตัวนี้ก็ นี่ก็ใหญ่คือกันครับพี่น้อง ตัดถึงเลย นี่ครับ ปาด ง่ายหนึ่ง บ่แดงไฟก็มีไป จึ๊บ ใหญ่บ่พี่น้อง ไปนี่ก็จะเอาไปตัดเป็นท่อนเป็นท่อน มองน้อยๆก็จะสับๆ ปอกเปลือกออกแล้วสับๆๆ นะครับ แล้วก็ใส่แนวสอยมะฮุ่ง สอย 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 เฮ็ดบางๆ นะครับ หรือบ่สอย สับๆ แล้วเอามีดผานผาน เอาไปคั้นไปหมักเฮ็ดหน่อไม้ดองไว้ ถนอมไว้กินเป็นปีครับ นะครับ หน่อใหญ่ครับ หน่อบักใหญ่หลายโลอยู่พี่น้อง อ่ะ ก็ขอขอบคุณขอบคุณพี่น้องที่ติดตามช่องพ่อใหญ่กี konpataiban นะครับ ขอบคุณขอบคุณที่ติดตาม ขอบคุณคอมเมนต์ ขอบคุณกำลังใจ ขอบคุณคำติชมนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม